สังคมเล่นไปไม่หยุด คำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful วันนี้ก็จะพามาเป็นเมนูผัดสปาเกตตี้เจนะครับผมวัตถุดิบก็จะเป็นแฮมเจนะครับผมมีพริกแดงนะผมเป็นชิ้นๆโรยหน้า แล้วก็เป็นเป็นไปได้ให้ใช้ขึ้นช่ายนะครับผมเดี๋ยวเราจะหั่นแฮมเนี่ยไปเจียวกับน้ำมัน แต่ว่าไม่ได้เอาไปทอดนะผมคือไปผ่านน้ำมัน คือแบบ ไปไปทอดพักนึงพักนึงก็ตักขึ้นเลยนะครับผมเสร็จแล้ววิธีการลวกเส้นเนี่ยเราจะตั้งกระทะลงไปให้น้ำเดือดใส่เกลือไปหน่อยแล้วก็ใส่น้ำมันไปหน่อยแล้วก็บีบน้ำมะนาวไปแล้วก็ใส่เส้นลงไปเพื่อที่จะให้เส้นมันนิ่มเร็วขึ้นนะครับผมอันนี้ผมก็มาทำโรงเจเนาะประมาณนั้นอืมเสร็จแล้วก็คือวัตถุดิบก็จะมี ซอสมะเขือเทศซอสพริกน้ำมันงาน้ำมันหอยเจรสดีเจหรือว่าผงซุปก็คืออันเดียวกันนะครับผมหรือว่าจะใช้ผงผงชูรสก็ได้แล้วก็พริกไทยเสร็จแล้วก็แล้วก็ออริกาโนนะผมที่ว่าทานกับพิซซ่านั่นแหละเป็นมันเป็นใบๆเป็นพืชนะผมกินได้เมนูนี้จะเป็นเมนูเจเสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นปกติถ้าทางทางโลกเนาะเขาจะใช้เป็นหัวหอมเราก็จะดัดแปลงด้วยการเอาแกนแกนผักกาดขาวเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นชิ้นใหญ่ๆมันจะทำจะคล้ายๆกับหัวหอมนั่นเองนะครับผมถ้าไม่มีไม่เป็นไรเสร็จแล้วก็ใช้มะเขือเทศมะเขือเทศใช้ลูกใหญ่นะผมก็คือผักกาดกับ อ่าเขาเรียกว่ามะเขือเทศเนี่ยใส่ตอนผัดเส้นจะเสร็จแล้วแล้วค่อยคลุกไปนะผมเสร็จแล้วเราเอาเส้นเนี่ยไปน็อกน้ำเย็นหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเราทานแบบครัวเรือนก็ไม่จำเป็นจะต้องไปน็อกน้ำเย็นแต่นี่ผมทำเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมโรงเจก็จะต้องเป็นแบบ อ่าค่อนข้างที่จะต้องแบบน็อกน้ำเย็นนะครับผมเสร็จแล้วเราตั้งกระทะลงไปเดี๋ยวสูตรวิธีทำผมจะลงใต้ลิงก์ให้ด้านล่างอีกรอบนึงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะผมตั้งกระทะลงไปเทซอสพริกลงไปเทซอสมะเขือเทศลงไปนะผมอัตราส่วนผมไม่ได้บอกเนื่องจากว่าผมทำปริมาณเยอะเพราะผมใช้ ซอสพริกหนึ่งโลนะครับผมมะเขือเทศหนึ่งโลเนาะซอสมะเขือเทศนะผมอ่าเสร็จผมก็ตั้งกระทะใส่ลงไปอืม ใส่ลงไปเลยแล้วก็จะใส่ ซอสเห็ดหอมหรือว่าซอสน้ำมันหอยเจน้ำมันงาพริกไทยรสดีผงซุปนั่นเองนะผมหรือว่าไม่มีใส่ผงชูรสลงไปนะครับผมประมาณนี้อืม เสร็จแล้วเราก็จะทำการเคี่ยวให้มันร้อนๆ ให้มันร้อนๆเลยนะครับผมอันนี้ผมตั้งกล้องให้เดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยผมก็จะผัดผมให้อ่าเขาเรียกว่าแม่ครัวใหญ่ผัดให้ดูก่อน แต่ <laughs> ผมลงมือทีหลังผมเพราะถือกล้องก็ถือโอกาสเนาะได้มา แต่ในคลิปเนี่ยเนื่องจากว่าขาดมะเขือเทศไปแต่ที่ผมบอกไปผมบอกไปหมดแล้วนะผมให้ทุกท่านไปหาซื้อผงออริกาโนมาแล้วก็ มะเขือเทศสดลูกใหญ่นะครับผมใช้ลูกใหญ่แล้วก็ เราจะใช้เป็นแกนผักกาดแทน หัวหอมก็ได้นะผมแต่ถ้าใครทานมังสวิรัติก็ใส่ไปเลยนะครับผมประมาณนั้นเนาะอืม เห็นไหมเราเคี่ยวให้มันร้อนๆก่อนเสร็จแล้วเราค่อยใส่แฮม ใส่แฮมลงไปนะครับผมอ่าที่เราเจียวอย่าไปเจียวนานคือแค่แบบมันผ่านน้ำมันแล้วก็เอาขึ้นเลยเสร็จแล้วเราก็ผัดคลุกกับเส้นเลยนะครับผมอย่าไปผัดนานเส้นจะเละนะผมผัดไปเรื่อยๆนะผมผมจะทำการผัดแล้วนะครับผมก็จะให้ดูตอนสุดท้ายแล้วนะผมอ่ารสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ นะผมเปรี้ยวๆหวานๆเสร็จแล้วเราก็ ค่อยใส่ มะเขือเทศลงไปใส่แกนผักกาดลงไปแล้วก็ใส่ขึ้นช่ายลงไปแล้วก็ใส่หั่นเป็นพริกแดงๆให้มันเป็นเส้นๆจะเป็นพริกลูกเอ่อ พริกเอ่อใหญ่ก็ได้เดี๋ยวผมใส่ลงไปคือให้มันเพิ่มสีสันให้มันน่ารับประทานยิ่งขึ้นมันก็จะมีความอร่อย นะครับผมอืมประมาณนั้นใส่เห็ดหอมหั่นลงไปได้หรือจะเป็นพวกเอ่อเห็ดฟางลูกใหญ่ๆที่ลวกน้ำเสร็จแล้วมาผัดก็ได้ผัดไปเรื่อยๆแล้วเราก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการตบท้ายด้วยผงออริกาโนนะผมรสชาติก็จะออกหวาน เปรี้ยวนะครับผมประมาณนี้ก็จะมีความอร่อยนะผมก็ฝากติดตามช่องในการ กดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมก็ทำคลิปหลายช่องทางเนาะเป็นคลิปธรรมะการเกษตรการท่องเที่ยวคลิปบินโดรนแล้วก็เขาเรียกว่าคลิปสัตว์เลี้ยงนั่นเองก็ สีสันน่าทานไหมล่ะครับผมประมาณนี้นะครับผมลองไปทำทานดูนะผมอันนี้คือในคลิปมันขาดมะเขือเทศกับ แกนผักกาดไปนะครับผมก็ ไม่ทันแล้วไม่ทันการแล้วเพราะว่าจะต้องเอาขึ้นเสิร์ฟกับให้กับญาติธรรมแล้วก็ มาร่วมอนุโมทนาบุญกุศลด้วยกันนะผมในการทำเลี้ยงญาติธรรมครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ฉลองเธอคนของฉันอยู่ด้วยกันในความสุข ธรรมะนำพาชีวิตใจเราก็เป็นสุขสันต์ ทุกครั้งที่เจอกันหัวเราสนุกสนานสังคมมันตลกจริงหัวใจเราพองโต คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอกำลังนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่าง คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน รวมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอปั๊มมันนำทางเสม อ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่า คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ